อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ และแน่นอนเหมือนเดิมฮะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ก็ย้ำนะฮะว่าใครที่อยากจะหรือว่าสดชื่นตลอดในการเดินทางก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift เท่ๆแบบนี้นะฮะก็สามารถไป Test Drive กันได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนนะฮะว่ารถเป็นอย่างไรนะฮะที่ www.suzuki.co.th นะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับมาเรื่องวันที่ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ครับ ไปที่ฟรองเลเบิร์ฟครับโอ้โหมาอีกแล้วคนนี้นี่สัมภาษณ์ที่ไรหนักหน่วงทุกทีอดีตกองหลังของเชลซีบอกว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสทำประตูเพราะมิดเดิลสเบอร์และความผิดพลาดที่พวกเขาทำเท่านั้นแหละไม่มีแผนครับแผนก็คือเก็บบอลไว้กับตัวแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงกับมันก็อย่างที่ผมบอกก็ดูแล้วไม่ค่อยมีไอเดียเท่าไหร่นะฮะ ขณะเดียวกันเลเบิร์ฟก็ออกมาบอกว่าถ้าเชลซีไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ผมคิดว่าแฟนบอลจำเป็นต้องรู้สึกโกรธมากต่อบอร์ดบริหาร ไม่ใช่ต่อนักเตะเพราะพวกเขาถูกเลือก และไม่ดีพอทุกคนเข้าใจเพราะแบบนั้นนะครับแฟนบอลต้องโมโหต่อบอร์ดบริหารได้แล้วแฟนบอลต้องออกมาตอบสนองกับสถานการณ์ตรงนี้ ขณะเดียวกันจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงครับอดีตกองหน้าก็บอกว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นคุณจะไม่แพ้แบบดวลตัวต่อตัวคุณแค่วิ่งต่อไปกับคนของคุณอยู่กับเขา และในวินาทีสุดท้ายคุณก็สะกิดเขาเล็กน้อยเพื่อให้เขาจะได้ส่งบอลเข้าไปไม่ได้อันนี้เขาบอกว่ามอยเซสไคเซโดเนี่ยดันหยุดเล่นเมื่อโบโรทำประตูนะฮะอันนี้ขอโทษมอยเซสไคเซโดว่าแบบ ไปชะงักหยุดเล่นซะก่อนนะครับ ขณะเดียวกันครับเตียโกซิวาครับก็ออกมาบอกว่าผมเป็นคนแรกที่รู้สึกหงุดหงิดกับผลการแข่งขันในวันนี้แต่ยังมีเลขที่2และเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเราต้องอยู่ด้วยกันตอนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ ขณะเดียวกันพอชครับก็ออกมาพูดถึงเลวายโควิลครับเขาบอกว่าผมไม่อยากจะเปรียบเทียบเลวายกับผู้เล่นคนอื่นๆแต่ถ้าคุณสามารถเห็นนักเตะแบบเดียวกับที่เขา ทำในที่สโมสรต่างๆเซ็นสัญญาเสริมทัพ เอาที่ สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้ายมีใครดีกว่าเด็กเราบ้าง ฟังนะสำหรับผมแล้วเลวายโควิลมีฤดูกาลอันน่าทึ่ง เขาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็ฟูลแบ็ก เป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของเชลซีณเวลานี้เมื่อคุณไม่ชนะเกมเมื่อผลงานแย่และคุณใช้ผู้เล่นพลังหนุ่มไว้ใจนักเตะอายุน้อยพวกเขาจำเป็นต้องได้รับบทเรียนจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์การแข่งขันจริง ขณะเดียวกันมีรายงานจากเดลติกบอกว่าภายใต้การคุมทีมของโปเชตติโน่มีเพียง6นัดจาก25นัดที่โควิล ในฤดูกาลนี้เป็นเซนเตอร์แบ็ก ฤดูกาลที่แล้วกับไบรตันเนี่ยโควิลเป็นเซนเตอร์แบ็กถึง21นัดจาก24นัดนะครับก็ลองไปดูกันเราเองนะฮะว่าแกเล่นถนัดหรือเปล่านะโควิลนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากดิซ่าคินเซล่าบอกว่า 55.2% ในการทำเกมรุกของมิดเดิลสเบอร์มาจากฝั่งขวา หรือฝั่งซ้ายของเชลซีนั่นเองการวางแผนของไมเคิลคาริกได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัยแม้ว่าจะมีนักเตะลงเล่นไม่ได้ถึง14คนซึ่งรวม2คนที่ออกจากสนามไปในช่วงครึ่งแรกด้วยนะครับคือพูดง่ายๆนิซ่าบอกว่าโบโรรู้จุดอ่อนของเชลซีก็คือฝั่งซ้ายนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับบอกว่าคอนอร์กาลาเกอร์ได้สวมปลอกแขนในช่วงที่ริสเจมและเบนชิเวลไม่อยู่ แต่ผู้ร่วมงานใกล้ชิดของเขาเนี่ย ก็ยังไม่พูดถึงเขาว่าจะเป็นกัปตันได้แบบดูเป็นธรรมชาติ ขณะเดียวกันแมตต์ลอบอกว่าเชลซีไล่โทมัสทูเคิลและแกรมพอตเตอร์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากไม่สามารถทำตามนโยบายของสโมสร ที่ตั้งเป้าหมายไว้และมีการยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นอกจากนี้เขายังบอกว่าตำแหน่งของโปเชตติโน่ในฐานะหัวหน้าโค้ชของเชลซีเนี่ยไม่คาดว่าจะตกอยู่ในความเสี่ยงใดๆตอนนี้นะฮะในขณะที่สโมสรยังคงมีโอกาสจะไปเล่นในฟุตบอลยุโรป นอกจากนี้ครับเขาบอกว่าปัจจัยทางการเงินในการแข่งขันในคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นการแข่งขันที่ต่ำที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลในยุโรปไม่ได้เป็นแรงจูงใจในทางการเงินแต่อย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่าง ในสิ่งที่เห็นได้ชัดของความคืบหน้าจากการจบอันดับที่ 12 ของฤดูกาลที่แล้ว ก็คือว่าถ้าเล่นคอนเฟอเรนซ์ก็ยังดีพัฒนาขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วว่ากันง่ายๆนะฮะ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนรายงานบอกว่าเชลซียังคงสนับสนุนโปเชตติโน่ต่อไป ดูเหมือนจะไม่มีแรงกดดันใดๆต่อเขาในทันที นอกจากนี้ครับเชลซีไม่มีเรียกว่าไม่เปลี่ยนจุดยืนต่อพอชครับยังมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่จะพาสโมสรก้าวไปข้างหน้าสโมสรยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในกระบวนการของพอตเตอร์และพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ถูกต้องในครั้งนี้ ขณะที่เบนจาคอบก็บอกว่าแม้เชลซีจะสนับสนุนโปเชตติโน่แต่เรื่องต่างๆเช่นโควิลในตำแหน่งแบ็กซ้ายและโบรยาที่ไม่ได้ออกสตาร์ทเมื่อคืนกำลังถูกพูดคุยใน ภายในสโมสรครับโดยแผนกฟุตบอลหรือแม้แต่ผู้บริหาร ขณะเดียวกันเบนจาคอบบอกว่าเชลซีรู้สึกว่าเอ็นคุนคูที่พร้อมแข่งขันและนักเตะตำแหน่งกองหน้าในเดือนมกราคมหรือในซัมเมอร์จะทำให้สร้างความแตกต่างได้ออกไปมีความรู้สึกว่าเชลซีกำลังสร้างโอกาสใหญ่ๆและมีการปรับเปลี่ยนมุมมองของข้อมูลเฉพาะอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับแกรมพอตเตอร์ในเรื่องการควบคุมเกมการแข่งขัน ขณะเดียวกันฮะก็มีรายงานจาก Daily Mail บอกว่าท็อดโบลี่และบรรดาเอ็กบาลีเต็มใจที่จะลงทุนในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมด้วยความหวังว่าจะช่วยทีมในฤดูกาลนี้โดยต้องการกองหน้าคนใหม่และแบ็กซ้าย นะฮะส่วน Daily Mail ครับรายงานสวนทางกับเมื่อวานบอกว่า ทางวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซี นอกจากนี้ Daily Mail บอกว่าในสถานการณ์ตอนแรกเชลซีจะรอจนกว่าช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าแต่สถานการณ์เนี่ยทำให้พวกเขามีความจำเป็นต้องเริ่มทำแล้ว ขณะที่โรมาโน่บอกว่าเชลซีกำลังใช้เวลาในตลาดนี้เพราะพวกเขาเชื่อว่าจะยังไม่มีดีลใหญ่ในตลาดแล้วพวกเขากำลังหารือกับโปเชติโน่เกี่ยวกับเป้าหมายที่เป็นไปได้ นอกจากนี้ฮะโรมาโน่ยังพูดถึงกรณีที่สเปอร์สนใจกาลาเกอร์ครับเขาบอกว่าผมคิดว่ามันยากครับความจริงก็คือพวกเขาชอบกาลาเกอร์และทำมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเรารู้ว่าซัมเมอร์ที่แล้วรวมถึงวันสุดท้ายของตลาดสเปอร์พยายามทำให้มันเกิดขึ้นในดีลของกาลาเกอร์พวกเขามีการสนทนาที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะแต่แล้วเชลซีก็ปฏิเสธตอนนี้ผมไม่ทราบถึงการเจรจาโดยตรงระหว่างเชลซีกับสเปอร์แต่เราต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์หน้า โดยที่สเปอร์เนี่ยกำลังกดดันแผนการซื้อนักเตะหมายเลข8ครับโดยที่กาลาเกอร์ของเชลซีก็อยู่ในเป้าหมายลำดับต้นๆขณะเดียวกันครับสื่อในสเปนแล้วก็สื่อในโปรตุเกสรายงานบอกว่าเชลซียังคงนำหน้าเรอัลมาดริดในการแย่งตัวอันโตนิโอซิวาครับกองหลังดาวรุ่งของเบนฟิก้าโดยท็อดโบลี่เนี่ยอาจทำการทุ่มซื้อเหมือนตอนที่เขาซื้อเมื่อเดือนมกราคมปีแล้วกับสโมสรจากโปรตุเกสโดยตกลงที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญา100ล้านปอนด์ โดยจอชเมนเดสครับกำลังทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อให้ข้อตกลงนี้เป็นจริงเพื่อให้อันโตนิโอซิวาเนี่ยจะได้มาลอนดอนในเดือนมกราคม ขณะเดียวกันครับก็มี บทสัมภาษณ์ของแองเจโลกาเบรียลครับบอกว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่สตาร์บุกเนี่ยมีการพูดคุยกันอยู่แล้วให้ผมกลับไปที่เชลซีกลางฤดูกาลแล้วก็คุยกันให้ผมอยู่ต่อเพราะทีมเริ่มต้นได้ดีมากผมมีจิตใจที่สงบครับผมอยากจะทำงานที่นี่ให้ดีที่สุดเพื่อพัฒนาผมคิดว่าเรามีมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมเหมือนที่สตาร์บุกและพวกเขารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผมผมมีความสุขและเรียนรู้ที่จะพัฒนา ก็ดูแล้วอาจจะต้องอยู่ต่อนะสำหรับทางฝั่งของแองเจโล กาเบรียลนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับตลาดซื้อขายที่ตอนนี้เปิดมาสักพักแล้วแต่เชลซียังนิ่งอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายย้ำนะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปดูเชลซีติดขอบสนามถึงสต a ฟอร์ดบริดจ์ครับเรามีเรียกว่า2แมตช์ให้ดูเลยฮะเชลซีพบแมนยูไนเต็ดและแมนยูพบกับลิเวอร์พูลแดงเดือดนี่ต้องสักครั้งในชีวิตนะครับรวมไปถึงเราจะไปเที่ยวเมืองเคมบริดจ์กันด้วยแล้วก็ทัวร์สนามก็ถึง 3-4 สนามกันเลยเต็มที่แน่นอนใครสนใจอยากเช็คโปรแกรมครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะเรา ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะฮะสามารถโทรสอบถามได้ที่ 065 158 5165 รับรองว่าทริปนี้ประทับใจแน่นอนนะฮะลองไปกันดูฮะแค่ 172,000 บาทเท่านั้นสอบถามกันได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ